28 กรกฎามหาสมัย พระศกไทยเทิดองค์พระทรงศรี ร่มฉัตรทองบดินทร์ปิ่นธานี คุ้มชีวีไพร่ฟ้าประชาชน ปวงข้าขอน้อมก้มบังคมกราบ แทบพระบาทเจ้าองค์พระนาถา มหาวชิราลงกรณ์จอมราชา เหล่าปวงข้าน้อมถวายพระพรชัย เชิญพรชัยไตรรัตน์พิพัฒน์เพิ่ม วันเฉลิมพระชนมพรรษา นิรทุกข์สุขเกษมเปรมปรีดา ราชถ้วนหน้าขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางกนิกาวงศ์แพงสอน อุปนายกสมาคมสตรีสกลนคร พร้อมสมาชิกสมาคมสตรีสกลนคร